พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
เมื่อพูดถึงเส้นพาสต้าเฟตตูชินี่นะครับหลายๆคนก็จะคิดถึงซอส Alfredo นะครับซอสที่เต็มไปด้วยครีมเนยกระเทียมชีสพาร์เมซานนะครับวันนี้พลจะมาปรุงให้มีลูกเล่นแบบเกาหลีเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยการใส่โคชูจังลงไปด้วยครับกับเมนูโคเรียนอัลเฟรโดเฟตตูชินีครับ สูตรนี้นะครับเราใช้เบคอนสไลด์หนานะครับใส่ลงในกระทะเลยครับผมในการทอดเบคอนนะครับเราสามารถใส่น้ำเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ช่วยนำความร้อนครับ หลังจากนั้นน้ำจะระเหยไปนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงไขมันออกจากเบคอนครับถ้าเพื่อนๆไม่มีเบคอนสไลด์หนานะครับเราสามารถเสิร์ฟกับเบคอนธรรมดาก็ได้นะครับหรืออยากจะเสิร์ฟกับไก่ลมควันนะครับไก่ย่าง ได้เช่นเดียวกันนะครับเลือกโปรตีนที่เราชอบเลยครับน้ำค่อยๆระเหยไปแล้วนะครับเดี๋ยวไขมันของเบคอนก็จะออกมาครับ เบคอนของเราได้แล้วนะครับ นำออกมาพักเลยครับผม สำหรับน้ำมันนะครับที่อยู่ในกระทะตรงนี้เราไม่ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะเทออกแล้วก็เช็ดกระทะให้แห้งครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมต้มเส้นกันครับเส้นที่พลใช้วันนี้ Agnesi Fettuccine Flat ครับเป็นพาสต้าคุณภาพจากประเทศอิตาลีนะครับต้องบอกว่าที่อิตาลีเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสกันเรื่องเงื่อนไขในการทำเส้นพาสต้านะครับไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนความชื้นต่างๆที่อยู่ในเส้นพาสต้านะครับจึงทำให้เส้นพาสต้าของเขาเนี่ยมีคุณภาพนะครับเวลาที่นำไปต้มนะครับสามารถได้ระดับ al dente กรึบตรงแกนกลางและก็เหนียวนุ่มที่ด้านนอกนะครับถ้าเผื่อสมมุติไม่ได้คุณภาพแบบนั้นที่อิตาลีเนี่ยเขาจะไม่ให้เรียกว่าเป็นเส้นพาสต้าเลยครับเส้นเฟตตูชินี่นะครับเป็นเส้นที่เข้ากับซอสได้หลายๆประเภทเลยครับและที่สำคัญครับ Alfredo เนี่ยต้องใช้เฟตตูชินี่เลยครับเดี๋ยวเราจะนำไปต้มในน้ำนะครับซึ่งเราจะต้มให้ได้ระดับ al dente อยู่ที่ด้านหลังซองเขาเขียนไว้เลยครับ6นาทีนะครับใส่เกลือครับผมหลังจากนั้นก็นำเส้นลงต้มครับแล้วก็อย่าลืมจับเวลาด้วยครับเราใช้เวลาอยู่ที่6นาทีครับในระหว่างการต้มเส้นนะครับเราจะมาทำซอสกันครับเราจะใส่เนยลงในกระทะครับถ้าจะทาน Alfredo นะครับไม่อยากอ้วนเนี่ยคงจะยากครับเพราะส่วนผสมหลักๆของเขาก็คือจะเป็นทั้งเนยทั้งครีมทั้งชีสนะครับแล้วก็ที่ เพิ่มกลิ่นอายให้เขานิดหนึ่งนะครับก็คือกระเทียมครับเราจะบดกระเทียมลงไปนะครับ สูตรนี้พลใช้2กลีบใหญ่ๆเลยครับ เอาละครับหลังจากที่เราใส่เนยลงไปนะครับผัดเล็กน้อยนะครับให้หอมครับแล้วเราก็จะใส่สิ่งที่ให้กลิ่นอายรสชาติแบบเกาหลีนะครับนั่นก็คือพริกโคชูจังครับใส่ลงไปนะครับผัดกับเนยให้แตกนะครับ โคชูจังนะครับกลิ่นก็จะหอมขึ้นมาเลยใส่ครีมตามลงไปนะครับครีมอันนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมนะครับแต่เราจะใช้วิปปิ้งครีมที่ใช้สำหรับทำอาหารนะครับจะทนความร้อนได้ ดีกว่า แล้วก็ปรุงรสบางๆนะฮะง่ายๆด้วยโชยุครับ คนนะครับให้ส่วนประกอบของเนยกับครีมนะครับรวมตัวกันดีครับผม เสร็จแล้วนะครับส่วนประกอบอีกอันนึงนะครับสำคัญมากๆเลยชีสพาร์เมซานครับคนเหลือไว้เล็กน้อยนะครับเอาไว้สำหรับโรยหน้าครับตอนนี้นะฮะเราปิดความร้อนได้เลยครับ คนให้ชีสละลายครับเดี๋ยวเราจะชิมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปรุงรสง่ายๆด้วย เกลือและก็พริกไทยครับ ในชีสจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะครับแต่จะเค็มไม่มากดังนั้นเราอาจจะต้องปรุงด้วยเกลือเพิ่ม เกลือเล็กน้อยพอครับ จะบอกว่าเป็นรสชาติที่ คนที่ชอบรสชาติแบบครีมๆชอบแน่นอนนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับกลิ่นอายสไตล์เกาหลีครับพริกไทยเยอะๆเลยครับผม ซอสของพลเรียบร้อยแล้วครับ พลจะหั่นซอยต้นหอมไปเล็กน้อยนะครับสำหรับใช้ในการเสิร์ฟครับผม เอาละครับแล้วเส้นพาสต้าของเราตอนนี้ก็ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับปิดไฟเลยครับผม เส้นพาสต้าของพลเรียบร้อยแล้วนะครับซอสก็เรียบร้อยแล้วเราจะเสิร์ฟโดยการที่เอาเส้นลงไปคลุกกับซอสก็ได้นะครับหรือจะราดหน้าก็ได้เป็นทางเลือกของเพื่อนๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าเป็นพาสต้าครีมซอสที่คนชอบรสชาติจัดจ้านต้องหลงใหลอย่างแน่นอนแนะนำครับอยากให้ลองมากๆครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ